พระ
พามาชมงานประเพณีชักพระครับของชาวเกาะสมุยวันนี้มาดู
ออกมาให้ ได้เชยชมปีนี้ ก็ยิ่งใหญ่ครับ
การตกแต่งเรือ
ทุกๆวัดก็ตั้งใจทำเป็นอย่าง
คล้ายๆเรือ
โยมได้ทำบุญครั้งหนึ่งแล้วก็ทำมันยี่สิบวัดไปเลย
แห่กระเทียนเอ้ยแห่เทียน แถวภาคอีสานนะครับ
ยี่สิบวัดรอบเกาะสมุย
ก็ตกแต่งด้วยพญานาคแล้วก็
ถ้ากับโยมก็ไปเที่ยวรอบเกาะเที่ยวทุกๆวัดทุกๆวัดก็จะนำเอา
ลาย กนก
หลักธรรมคำสอนสถาน
ลายศิลป์ต่างๆสุดยอด
สอนแนะธรรมะ
มีชงมีชัด อันนี้ก็
ให้โยมได้เห็นได้ชม
หลวงพ่อนี่ไง
มีเสมาพระพุทธรูป
พระครู เนี่ยครับตามชื่อเลยผมก็ไม่ค่อยทราบหรอก
ครับ
นี่ก็วัดอะไรเนี่ย
นะครับมาโยมเป็นโยม
วัดสว่างอารมณ์
ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักให้เยอะก็รักเยอะเลยโยม
ส่งเข้าประกวดครับ อันนี้ก็มี ชิงรางวัลนะครับ ความสวยงามชิงรางวัล
ผู้ถวายมากให้มากให้น้อยให้น้อย
ชิงถ้วยเกียรติยศ
ไม่มีเลยสักนิดก็อนุโมทนาบุญไป
เรือที่เข้า ประกวดก็จะมี
ไม่มีเงินสดโยมก็สแกน คิว อาร์โค้ดแลกเป็นเงินสดได้ทำบุญกันไปทุกๆวัด
ทุกวัดนะครับก็จะมีใน ตามที่
รอบเกาะสมุย
เขาเล่ามาก็ยี่สิบวัดที่เขาประกวด
นะครับ
ทั่วเกาะสมุยเลย
ขอบคุณครับ
นี่สวยงาม โอ้พญานาคสีขาวสะอาด นี่หลวงพ่อด้วยนี่ท่านหลวงพ่อ
ขออนุโมทนาบุญทุกๆคนด้วยทุกๆคนด้วย
พรมน้ำมนต์ หลวงพ่อ
ขอบคุณครับสาธุ
พรมน้ำมนต์ให้อันนี้ธรรมจักรโอ้สวยงามทำเหมือน
โอ้นี่วัดสว่าง วัดสว่างอารมณ์หรือวัดเหลงของเราก็พาญาติโยมพระออกมาร่วมกิจกรรมร่วมประเพณี
เอายอดเลย เอา ยอดเอามามาแกะ
นะครับ
แกะแกะ
ก็ให้ท่าน เจริญ ภาวนาขอให้ปัจจัยของทุกๆวัดปัจจัยนี้ก็จะทำบุญ
เออพอพอพอนี่ยอดบุญครับกุศล
ในทุกๆวัดจะได้นำเอาไป
วัดสำเร็จให้เราสำเร็จลุล่วงด้วยดี
สรรปันส่วน
พบเจอแต่สิ่งดีๆสาธุสาธุ
นะครับ จัดสรรปันส่วน
ทำอะไรก็สำเร็จสมปรารถนา
เพื่อให้บำรุงพระศาสนาเพื่อให้วัดวิหารต่อไป
อ่ะ
ขออนุโมทนาบุญญาติโยมทุกๆท่านด้วย
พี่นะ ต้องการผูกข้อไม้ข้อมือเพื่อเป็นสิริมงคล
ก็ในปีวัด
ก็ จะมีเหรียญให้แลกครับเราก็เราก็ใส่บาตร ใส่บาตรเงินเหรียญหรือเงิน แบงค์พันแบงค์ร้อยก็ได้ตาม
อนุโมทนาบุญทุกๆท่านทุกๆคนด้วย
จิตศรัทธา เอา
นะครับอนุโมทนาสาธุด้วยครับสาธุ
เป็นงานประเพณี
สาธุทุกๆท่านทุกๆคนด้วย
ประจำ ของชาวเกาะสมุยครับของชาวสุราษฎร์ เป็นประเพณีชักพระ
ทุกท่านทุกๆคนด้วยนะครับสาธุบุญ
สวยงามครับวัดสว่างอารมณ์ อันนี้วัดอะไรเอ่ยนะ
วันนี้
มีพญานาคแล้วก็มี
ครับ ครับ สาธุครับ
ฮะ
ไปเที่ยวมาเป็นไงบ้าง
ถ่ายรูป เอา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  นี่บาทใหญ่นะครับใส่แล้วจะเจริญรุ่งเรือง มีอยู่มีกิน
มา
ไม่ขัดสนใหญ่ๆเลย
เอาสายสิญจน์นะ สายสิญจน์มา
เออ โอ้คนเยอะเอาไปเลย นี่ก็ได้เนี่ย
ถ่ายรูปกันได้ครับ
ไป นี่หลวงพ่อให้ นี่วัดแจ้งครับวัดแจ้งเป็นวัดใหญ่อยู่ใจกลางเกาะสมุยเลย เออ วันทูที อ่ะหันหน้ามา วันทูที หนึ่งสองสามโอเค
ครับขออนุโมทนาบุญทุกๆท่านทุกๆคนด้วยนะครับที่ได้ทำบุญกับวัดสว่างอารมณ์รวมทั้งทุกๆวัดนะครับขอเป็นตัวแทนทุกๆวัดอนุโมทนาบุญอันนี้ด้วย
ก็หลวงพ่อก็ให้พร ให้ รดน้ำมนต์ให้เป็นสิริมงคลครับเนี่ย
นะครับที่โยมได้มีจิตศรัทธา
เงินเต็มบาทเลย โอ
นำศรัท้ธา
สาวสวยเยอะเลย
ให้ปัจจัย
สุดยอด
เล็กๆน้อยๆแก่ทางวัดทุกๆวัด ทุกๆวัดก็จะนำปัจจัยเหล่านี้ไป พัฒนาวัดต่อไปนะครับ
วัดแจ้งมาแล้วเบอร์สี่วัดแจ้ง
ในการ ทำบุญของญาติโยม นะครับวันนี้พามายี่สิบเรือพนมพระ เป็นประเพณีชาวใต้หรือเรียกว่าของเกาะสมุยเราก็จะทำกันทุกๆปีครับที่นี่
โอ้สวยงามครับสวยงามมาดูด้วยสายตาเลย บรรยายไม่ถูก
มายี่สิบวัดปีนี้
สุดยอดเลย
ยี่สิบวัด
วัดสุนทรวราราม ทำบุญวันเกิดครับใครเกิดวันอะไรผมเกิดวันพฤหัส หมายเลขสิบเก้าแทงเลยงวดนี้ ศูนย์หนึ่งเก้ามาแน่นอน
ขอให้ญาติโยมทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ อนุโมทนาบุญ วันนี้สำเร็จกับทุกทุกคน ทุกคนใจสมปรารถนา
นี่ครับหลวงพ่อขับรถเองเลยสุดยอด เอานะ มีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรงเอาเอาเอา มาพรมน้ำมนต์ครับเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงาน
ผมฉายอะไรก็ได้ผมฉายอะไรก็ได้
เอาไม่ไม่ไม่ไปดิ อันนี้เป็นลายไม้ครับแกะสลักโอ้สวยเลยเป็นไม้แท้ๆเลยครับเนี่ย
ไม่เอ้า
ไม้ดิเห็นไหมล่ะ
ไม่ต้องปูน
ไม่ต้องปูนของจริงสวยโอ้ละเอียดครับ สุดยอดเลยงานละเอียดเนี่ยสุดยอดสุดยอดแจ๋วเนี่ย วัดบางรัก สุดยอดสวยงามเลยครับ
ค่อย
โอ้เนี่ย
โอ้ยสวยขนาดนี้อะ
วัดสุนทรสวยงามมากเลยครับพญานาคพ่นควันพ่นไฟพ่นน้ำได้อลังการเลย ลำนี้น่าจะมาที่หนึ่งแน่นอน โอ้สุดยอดนี่ของแท้เนี่ยงานไม้จริงๆเลยเนี่ย ก็ประกอบไปด้วยประมาณยี่สิบวัดครับตามที่สอบถามมาโอ้นี่โคตรสวยเลยครับเนี่ย พญานาคไม้แกะสลักทั้งท่อนเลย
หมายแก
นี่ทำบุญวันเกิด นิด สาธุ เป็นไม้ทั้งท่อนเลยครับตัวนี้สุดยอด เดี๋ยวเดี๋ยวหาชื่อวัดก่อนไม่รู้ชื่อวัดอะไร
รู้ยังไงอ่ะมีมีน้ำเยอะด้วย
เออ โอ้ตัวนี้สวยมากเลยครับเป็นไม้แกะสลักแล้วก็ลง เคลือบเงา พระพุทธพระพุทธรูปก็เป็นไม้นะครับนะ แกะสลัก สุดยอด ศิลปะ งดงามครับ มาชมอีกฝั่งหนึ่งอันนี้ก็เป็นจุดแลกเงินนะครับแลกเหรียญเหรียญบาท อันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งของวัดแจ้งก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ธรรมจักร หมุนได้ด้วยสุดยอด
วัน มารถน่ะ ผมไม่รู้อะไรรถ
สวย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 
สวยมาก
<coughs> มามามาทำบุญนี่ไง ขอ
อำเภอเกาะสมุยครับอำเภอเกาะสมุยลำดับที่สอง
มามามา เอาเลยรดน้ำมนต์กับหลวงพ่อไงจะได้มีโชคมีลาภ
สมุย
เออ
ลำดับที่สามคุณ
รวย
ติด สั่ง
สวยงามไหมครับท่านผู้ชมสวยงามไหมครับ
ส่วนพัฒนา
อ๋อนี่เก่ง
ทองคำ
ถ้ามีโอกาส
สมุยลำดับที่
มาท่องเที่ยวสมุยก็
รองนายก
มาได้เลยครับช่วงนี้ถึงวันที่สิบสี่
ลำดับที่
ถึงวันที่สิบสี่
นางสาววัฒนาบรม
พฤศจิกา
รองนายกองค์การอำเภอเกาะสมุยครับ
อ๋อนี่รู้แล้วรู้แล้วชื่อวัดอะไร
อันครับนางสาว
ชาวบ้าน ที่ป่าใหญ่โอ้สุดยอดนี่เป็นของชาวบ้าน แกะสลัก แท้ๆเลยครับ แม้กระทั่งบาทครับนี่ บาทก็เป็นบาทไม้แกะสลักนะครับ อืมสุดยอด อลังการ อลังการงานสร้างเลยแจ๋วเลยครับ งานละเมียดละไมสวยงาม
ถ่ายรูปเว้ย
มามามา พี่ณต้องการถ่ายรูปครับ one two three one two three อีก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  one two three โอ้ อีกอีกอีก one two three โอ้ดีดีดี
ดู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 
เดี๋ยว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 ใครดู สวย โอ้สวยงามครับอันนี้เดินไปทั่วครับงานใหญ่มาก ยี่สิบวัดคิดเอายี่สิบวัดจะใหญ่ขนาดไหนมาดูนี่ หนุมานนี่มามามานี่
ครับก็ขอบคุณการนะครับที่มา
หนุมานถ่ายรูปไหม
รวมกันนะครับครับ
เออมากับทีมงานครับพี่ณ
ครับต่อไปก็เป็นการกรวดน้ำ
กัมพูชา วันดูที
ส่วนบุญส่วนกุศลอันนี้ไปให้กับ
โอเคสวยสวยกูดกูด
กับเจ้า ครับ
เนี่ยทำ
ครับ
รวมจิตศรัทธาครับมั่นคงร่ำรวย
ซึ่งความสุข
อันนี้วัด
อันธรรมยังอุทิศนาติกาคาทายโย
อะไรเนี่ย ศรีทวีป วัดใหม่
ปนามาเต อิ
ก็
มินา
เดินจนเมื่อยครับ
กัมเม
ของกินเยอะแยะ
ปัจจยาโกโนต
งานแกะสลัก
รา อา
วัดก็มีเยอะ
จาริโยปะการาจามาตาปิตาจยาตากา
ก็จะมีอะไรเนี่ย
ปิยะมะมังสุโยจันทิมาราชา
มีทำบุญ
คุณวันตานาราปิจา รามมาราชาอินทาจาตุโลกาปาลาจาเทวตา
ชักพระทอดผ้าป่าอ๋อ
ยา
เนี่ยครับ
โมมิตามานุสาจามาจาตาเวริกาปิจาสา
ศูนย์ปฐมพยาบาล